ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาขึ้นเรื่องใหม่นะคะ สำหรับคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะคะ เรื่องการประยุกต์ของจำนวนเต็มนะคะ สำหรับเรื่องนี้นะคะ เราจะยกตัวอย่างกันให้เห็นเลยนะคะ ว่าถ้าเจอโจทย์ในลักษณะนี้เนี่ย เราจะ หาผลลัพธ์หรือคำตอบได้ยังไงนะคะ อย่างตัวอย่างที่หนึ่ง ให้หาผลลัพธ์ของ ห้าบวกสิบเอ็ด ลบสิบสอง บวกแปด ลบเก้า นะคะ วิธีการ ครูจะทำเป็นวิธีที่หนึ่งนะคะ วิธีที่หนึ่งเนี่ย เราจะบวกเป็นคู่ๆจากซ้าย ไปด้านขวานะคะ เพราะนั้นอันแรกเลยก็ต้อง นำห้าบวกกับสิบเอ็ดใช่ไหม ก็จะได้เป็นห้าบวกสิบเอ็ดเป็นเท่าไหร่คะ ก็เป็นสิบหก สิบหกเสร็จแล้วก็ตัวไหนที่ยังไม่ได้เขียนเราก็นำมาเขียนต่อท้ายได้เลยนะคะ ก็จะเป็นลบสิบสอง บวกแปดแล้วก็ ลบเก้า หลังจากนั้น เราก็เอา สิบหก ลบสิบสองเหลือเท่าไหร่คะ สิบหกลบสิบสองก็เหลือ สี่นะคะ ก็จะเป็นสี่แล้วก็บวกกับแปด ลบเก้า หลังจากนั้นก็เอาสี่บวกกับแปดได้เป็น สิบสองนะคะ เป็นสิบสอง ลบ เก้า สิบสองลบออกเก้า ก็เหลือเท่าไหร่คะ ก็จะเหลือ สาม อันนี้ก็จะเป็นคำตอบ ต่อไป อีกวิธีหนึ่ง วิธีที่สอง โจทย์เดิมนะคะ ห้าบวกสิบเอ็ด ลบสิบสอง บวกแปด ลบเก้า เท่ากับ วิธีนี้นะคะ เราจะเอาเครื่องหมายที่เป็นจำนวนบวกเหมือนกันมาอยู่ด้วยกัน ส่วนจำนวนลบก็เอาไป อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นจำนวนบวกเนาะ เป็นห้า บวกสิบเอ็ด แล้วก็บวกแปด เสร็จแล้วก็เอาลบสิบสอง กับลบเก้าไปต่อท้ายข้างหลัง นะคะ ทีนี้เราก็จัดกลุ่มเป็นจำนวนบวกกับจำนวนลบใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็นวงเล็บห้า บวกสิบเอ็ด บวกแปด ปิดวงเล็บ ทีนี้ลบสิบสองกับลบเก้า เป็นลบเหมือนกันเลย แล้วก็ใส่เครื่องหมายลบนะคะ แล้วในวงเล็บ จากลบสิบสองก็จะเป็นสิบสอง จากลบเก้าก็จะเป็น บวกเก้า เพราะอะไร เพราะว่า หน้าวงเล็บตัวนี้เราให้เป็นลบแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าหน้าวงเล็บไหนเป็นลบเวลาคูณเข้าเครื่องหมายมันก็จะตรงกันข้ามนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ลบสิบสอง อันนี้ก็จะคูณเข้าก็จะเป็นลบเก้านะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับข้างบนนะคะ ทีนี้เราก็มาทำทีละวงเล็บ ห้าบวกสิบเอ็ดบวกแปดได้เท่าไหร่ ห้าบวกสิบเอ็ดก็จะเป็น สิบหกนะคะ สิบหกบวกกับแปดก็จะได้เป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ลบอะไรคะ สิบสองบวกเก้าก็จะเป็นเท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ลบยี่สิบเอ็ดก็จะเหลือสามนะคะ คำตอบเหมือนกันเลยนะคะ ข้อนี้ก็จะตอบ สามนะ ขีดเส้นใต้เสร็จนะคะ ทีนี้เราก็มาดูตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สอง จงหาผลลัพธ์ ถ้าโจทย์มีวงเล็บซ้อนๆกันนะคะ หนึ่งร้อย ลบสิบห้า ปิดวงเล็บ ลบสิบแปด แล้วก็ปิดวงเล็บปีกกา ลบยี่สิบ แล้วก็ปิดวงเล็บใหญ่ ลบกับสิบ วิธีทำ เราก็เขียนโจทย์มาก่อนนะคะ ปีกกา หนึ่งร้อย ลบสิบห้า ลบสิบแปด ปิดปีกกา ลบยี่สิบ ปิดวงเล็บใหญ่ แล้วก็ลบสิบ เท่ากับ เจอโจทย์ในลักษณะนี้นะคะ เราจะต้องทำยังไง เราพิจารณาก่อนอะไรที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะ ก็คือในวงเล็บนี้ข้างในนี้เลยใช่ไหมคะ หนึ่งร้อยลบสิบห้าอยู่ในกลุ่มเดียวกัน เราก็จัดการลบให้เรียบร้อยเนาะ ตรงนี้ หนึ่งร้อยลบสิบห้า ก็จะมีค่าเท่ากับ แปดสิบห้า นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวงเล็บใหญ่ปีกกา ในวงเล็บเล็กข้างในได้เป็น แปดสิบห้า แปดสิบห้า หลังจากนั้นเราก็ต้องเขียนลบสิบแปดต่อท้ายนะคะ แล้วก็ปิดปีกกา แล้วก็ลบยี่สิบ ปิดวงเล็บใหญ่ แล้วก็ลบสิบ เท่ากับ ทีนี้เราจะทำตรงไหนต่อ เราก็จะทำในนี้นะคะ ในปีกกาตรงนี้ แปดสิบห้าลบสิบแปด แปดสิบห้าลบสิบแปด เหลือเท่ากับ หกสิบเจ็ด ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นวงเล็บใหญ่ หกสิบเจ็ด หลังจากนั้นเราก็ต้องลบยี่สิบ ปิดวงเล็บใหญ่แล้วก็ลบสิบ ทีนี้ หกสิบเจ็ด ลบยี่สิบ ก็จะเหลือเท่ากับ สี่สิบเจ็ด แล้วก็ลบสิบต่อท้ายนะคะ สี่สิบเจ็ด ลบสิบ ก็จะเหลือเป็น สามสิบเจ็ด นะคะ ข้อนี้ก็จะตอบ สามสิบเจ็ด ต่อไป มาดูตัวอย่างที่สาม ตัวอย่างที่สาม จงหาผลลัพธ์ ให้หาผลลัพธ์ของสี่สิบแปด บวกในวงเล็บ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลบในวงเล็บ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ลบสอง วิธีทำ เขียนโจทย์มาก่อน สี่สิบแปด บวก ในวงเล็บ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ลบสอง ปิดวงเล็บเท่ากับ เราทำในวงเล็บนี้ก่อนนะคะ อันนี้ง่ายสุดแล้ว ก็จะเป็น สี่สิบแปด บวก ในวงเล็บปีกา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลบกับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลบสอง ก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เท่ากับ สี่สิบแปด บวกอะไร หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลบ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ก็จะเหลือ สอง นะคะ เพราะฉะนั้น สี่สิบแปด บวกสอง ก็จะได้เท่ากับ ห้าสิบ อันนี้ก็จะเป็นคำตอบ ตอบ ห้าสิบ ไม่ตรง ต่อไป ตัวอย่างที่ สี่นะคะ ต่อไปตัวอย่างที่สี่ จงหาผลลัพธ์ ผลลัพธ์ของ สิบสอง ลบ สิบห้า บวก วงเล็บปีกา ลบสาม ลบกับสิบ ปีกาแล้วก็ปิดวงเล็บใหญ่ วิธีทำ สิบสอง ลบ สิบห้า บวก ปีกา ลบสาม ลบสิบ ปิดปีกา ปิดวงเล็บใหญ่เท่ากับ แน่นอนเราต้องทำตรงไหนก่อน ก็ต้องทำกลุ่มนี้ใช่ไหมคะ ลบสามกับลบสิบ เพราะนั้นตัวไหนที่ยังไม่ได้ทำอะไรเราก็ต้องเขียนไว้ก่อน ก็จะเป็น สิบสอง ลบ วงเล็บใหญ่ สิบห้า บวก เขียนไว้ก่อน ลบสาม ลบสิบ นะ การลบก็คือ เคยให้สูตรไปแล้วก็คือ อะไรคะ ตัวหน้าเหมือนเดิมบวกตรงข้ามหลังก็จะเป็นลบสามบวกในวงเล็บลบสิบนะคะ ลบสามบวกกับลบสิบก็จะได้เท่ากับ ลบสิบสามนะคะ เป็นลบสิบสาม เท่ากับอะไร ก็จะเป็น สิบสอง ลบกับอะไรคะ สิบห้า บวกกับลบสิบสาม ก็จะเหลือ สอง สิบสอง ลบออกสอง ก็จะ กลายเป็น สิบ นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ สิบ หวังว่าทุกคนก็คงจะ เอาไปใช้นะคะ แล้วแต่วิธีการที่นักเรียน ถนัดนะคะ ถนัดวิธีไหนก็เอาไปใช้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ